วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชม เครื่องปั้นดินเผาบ้านด่านเกวียนนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมู่บ้านทำเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนนะคะ ในสมัยโบราณตำบลนี้เป็นที่พักกองเกวียนที่ค้าขายระหว่างโคราชกับเขมรค่ะ เป็นสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ประเภทตุ๊กตาดินเผาหรือเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียง มีความโดดเด่นทั้งด้วยตัวสินค้าที่มีความแข็งแกร่งทนทานและสวยงาม เอกลักษณ์รูปแบบงานปั้นหลากหลาย เป็นที่นิยมของตลาด ด่านเกวียนแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาอันเลื่องชื่อค่ะ แล้วก็ เป็นการ ทำเครื่องปั้นดินเผามาแต่นานนะคะ มาหลายยุคหลายสมัยก็ หลายร้อยปีเหมือนกันนะคะ นิยมทำเครื่องปั้นดินเผา และ เครื่องปั้นดินเผาของเขาใช้ดินแบบพิเศษนะคะ มีความหลากหลายในการ ทำ เป็นเอกลักษณ์นะคะ สวยงามมากๆค่ะ เครื่องปั้นดินเผาของเขาก็จะทนทาน ไม่แตกหักง่ายค่ะ นิยมใช้กันมาก ในตำบลนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมาซื้อของที่ตำบลนี้นะคะ อยู่อำเภอโชคชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ